ไฟแค้นที่จาการ์ตา ลองจินตนาการถึงถนนที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาในกรุงจาการ์ตา ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยควันไฟหนาทึบและเสียงกรีดร้อง อาคารรัฐสภาที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย กลับกลายเป็นซากปรักหักพังที่กำลังถูกลุกไหม้ นี่ไม่ใช่ภาพจากภาพยนตร์ แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซีย การจลาจลครั้งใหญ่ที่มีจุดเริ่มต้นจากเพียงแค่คำพูดคำเดียว ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ชาวอินโดนีเซียต้องเผชิญกับข่าวที่สร้างความเจ็บปวดอย่างที่สุด ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่กำลังดิ้นรนกับค่าครองชีพที่พุ่งสูง ค่าแรงขั้นต่ำที่แทบไม่พอใช้ นักการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรกลับโหวตผ่านกฎหมายที่อนุมัติให้ตัวเองได้รับเงินค่าที่พักสูงถึง 50 ล้านรูเปียต่อเดือน หรือเทียบเท่ากับเกือบ 10 เท่าของค่าแรงขั้นต่ำ เงินก้อนโตนี้เปรียบเสมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟแห่งความไม่พอใจที่สะสมมานาน ประชาชนและนักศึกษาจำนวนมากออกมารวมตัวกันเพื่อประท้วง พวกเขาต้องการคำอธิบาย ต้องการความยุติธรรม แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับกลายเป็นคำพูดที่บาดลึกยิ่งกว่า
Mental manusia yang begitu adalah mental orang tertolol sedunia.
อามัด ซาโรนี สส. คนดังกลับออกมาเรียกผู้ประท้วงว่าโง่เง่า คำพูดนี้เองทำให้ทุกอย่างถึง
Catat nih, orang yang cuman mental bilang bubarin DPR,
จุดแตกหัก ความ อดทนของประชาชนขาดสะบั้นลง
itu adalah orang tolol sedunia.
ไม่ใช่เพียงแค่การประท้วง มันคือการระเบิดของความโกรธแค้น ฝูงชนบุกเข้าเผาทำลายอาคารรัฐสภา และบ้านของนักการเมืองที่พวกเขาเคยเลือกมาเองกับมือ ความรุนแรงลุกลามจากจาการ์ตาสู่เมืองอื่นๆ ภาพที่โลกเห็นคือความสิ้นหวัง ความโกรธ ภาพของไรเดอร์ส่งอาหารที่ถูกรถหุ้มเกราะชนเสียชีวิต ระหว่างการชุมนุม ยิ่งทำให้ประชาชนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่คนตัวเล็กๆที่ถูกมองข้าม ไฟแห่งความโกรธแค้นจึงลุกลามกลายเป็นไฟแห่งการจลาจลในที่สุด บทเรียนจากเหตุการณ์นี้คืออะไร มันไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ถูกหักหลัง เมื่อนักการเมืองที่ประชาชนเลือกมาเองเพื่อเป็นปากเสียง กลับหันหลังให้พวกเขา เมื่อการแก้ปัญหาถูกแทนที่ด้วยคำดูถูก การจลาจลจึงเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และคำถามที่ยังคงค้างคา คืออินโดนีเซียจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างไร และจะฟื้นฟูความเชื่อมั่นที่สูญเสียไปกลับคืนมาได้หรือไม่